ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวพามาเบิ่งเนาะ ผักที่เฮ็ดง่ายได้เงินไวค่ะ คือ กวางตุ้งดอก แถวบ้านเอิ้นผักกาดซ้อมค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคะน้าเนาะ ค่ะ วิธีเฮ็ดก็บ่ยาก เราก็เตรียม เตรียมดิน ขึ้นขึ้นแปลงไว้ แล้วก็ปั้นดินให้มัน ให้ละเอียดแล้วก็ รดน้ำแล้วก็ซีดยาคุมแล้วก็ปูฟางเลยค่ะ ปูฟางแล้วก็ว่านเลยเนาะ ว่านแล้วก็หดน้ำ หดน้ำ ทุกวันค่ะ ประมาณ สี่ห้ามื้อก็สิโผล่ให้เห็นแล้วค่ะ ขึ้นง่ายเนาะ สำหรับอัน กวางตุ้งดอกกับผักคะน้านะคะ นี่ยายแมวก็ว่านบ่หลายหรอกค่ะว่านกระป๋องเดียวกระป๋อง แปดสิบกรัมนะคะ อันนี้ไงเขาเอิ้น กวางตุ้งหวานเนาะเป็นต้น เตี้ยๆค่ะ ก็เหลือยายแมวก็สิไว้กินเนาะนี่ นี่ พันมันนะเนาะ ห้าสิบบาทค่ะยายแมวซื้อมา วันนี้ยายแมวพามาเบิ้งคือ ปัญหามันคือฮะเฮาว่านแล้วมันขึ้นบ่เสมอเนาะ ขึ้นเป็นกระจุกกระจุกอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นทีแบบเนี้ย ยายแมวก็สิมาแต่งให้เบิ้ง อันนี้ยายแมวก็แต่งไปแล้วค่ะ มาแปลงนี้เบิ้ง แปลงนี้ก็แต่งแล้วเนาะ ให้ห่างๆ ประมาณ สองนิ้วอะค่ะสองนิ้ว ประมาณสองนิ้วเนาะ แต่ง วิธีแต่งก็ท่อนกะประมาณแล้วเนาะ นี่ เพื่อให้มัน ต้นออกมาเวลาเขาเก็บนั้นเสมอค่ะงาม บ่ทีหลายเนาะ ต้นมันเก็บมาก็ เสมอ กันงาม พอมันขึ้นมาได้เจ็ดมื้อ เขาก็ว่านปุ๋ยเลยค่ะยายแมวก็ว่านไปชุดสามสิบศูนย์ศูนย์เนาะ วันนี้มื้อนี้มายายแมวก็มา สิมาแต่งค่ะ แต่งค่ะก็ซ้อมให้มันต้นเสมอ เสร็จแล้วยายแมวก็สิว่านปุ๋ย นี่ประมาณสิบมื้อถึง นี่ขึ้นได้ประมาณสิบมื้อแล้วค่ะสิบมื้อถึงสิบห้ามื้อแล้วเนาะ วันนี้ก็เลย อันมาถอน มาถอน ต้นที่มันทีนะคะ ออก มาแต่งมันเนาะเอิ้นมาแต่ง ให้มันเสมอนะคะเนี่ยเราก็จะถอนออกแบบนี้ค่ะ ประมาณสิบถึงสิบห้าวันก็ถอนได้แล้วค่ะถอนแต่งให้มันงาม ให้มันต้นใหญ่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตร สามสิบสามสามเด้อค่ะเด้อ ส่วนยาฆ่าแมลงนั่นก็พ่นตั้งแต่ ผักโผล่ขึ้นมานะคะมันจะมีหมัดดินเนาะ นี่ เดี๋ยวแมวเห็นแล้วเด้อหมัดดินมาเบิ้งมากินนะ เห็นบ่คะนะอยู่ใบมันนี่น่ะ ตัวลายๆมีแทบนี่ค่ะ นี่น่ะ เดี๋ยวแมวก็ใช้ห้าซี่ห้าซี่เด้อค่ะเด้อ ซื้อการค้ามันนะ เพราะว่าได้ หมัดดินแล้วก็ได้คุมไข่โฮมค่ะ ซีด ห้ามื้อซีดครั้งหนึ่ง เพราะว่าหาซีมันจะได้หนอนใหญ่พร้อมค่ะแล้วก็หมัดดินพร้อมเนาะ นี่ยายแมวซีดอัน แต่งเสร็จแล้วยายแมวก็สิหดน้ำใส่ปุ๋ยหดน้ำแล้วก็จะค่อยซีดยาค่ะ อันใส่ปุ๋ยนี่ประมาณสามครั้งก็ได้ ได้เก็บแล้วค่ะเพราะว่า เจ็ดมื้อเนาะเขาก็ใส่วันนี้ก็ครึ่งเดือนเขาได้สิบห้ามื้อเขาก็ใส่ครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกประมาณ อีกเจ็ดมื้อหรือสิบมื้อก็ใส่ครั้งหนึ่งเป็นสามครั้งเนาะ ใส่สุดนี่นะ สามสิบสามสามนี่ค่ะเพราะว่ามัน เป็นผักกินใบเนาะ เขาก็ได้เก็บแล้วค่ะ เพราะว่าสามสิบสามสามนี้มันสีเขียวนาน เห็นบ่คะเนี่ยเห็นมันมุ่งมาที่ที่อย่างเงี้ยเขาก็ หยิบออกเลย เริ่มแต่งตั้งแต่ต้นน้อยๆแบบนี้ก็ได้เลยค่ะเด้อนี่ ถ้าผู้ใดเฮ็ดหลายเฮ็ดเป็นจำนวนเป็นไร่สองไร่อย่างเงี้ยก็แต่งตั้งแต่น้อยๆได้ค่ะ เราก็แต่งไปเรื่อยเราก็หดน้ำใส่ปุ๋ย เฮ็ดง่ายค่ะ เดี๋ยวนี้มัดละ มัดละร้อยค่ะเพราะว่าห้าโลเนาะ กวางตุ้ง ผักราคาดีค่ะ ต้นทุนก็สูง ค่าปุ๋ยค่ายาสูงค่ะ เดี๋ยวแมวซื้อมา สามสิบสามสามนี่เนาะ สอบละพันสองค่ะ แต่ก่อนซื้อสอบละห้าหกร้อย เดี๋ยวนี้ขึ้นมาพันสองค่ะ ขายเครื่องไปหน่อยนึง ต้นทุนสูงค่ะเฮ็ดอย่างก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดน้อยๆก่อนเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องเฮ็ดหลายดอก พอเฮ็ดไหวบ่ต้องได้จ้างหลายค่ะ ค่าแรงก็แพงเด้ ค่าปุ๋ยค่ายาซีด ค่ะก็แต่งประมาณซ้ำนี้เนาะ เดี๋ยวแม่มาแต่งให้เบิ่ง ค่ะถ้ามักกะกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อที่ได้ รู้ว่าไทหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใดเฮ็ดผักหยังแด่ วิธีเฮ็ดเฮ็ดจังได ค่ะคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ